สวัสดีสมาชิก THTWEB ทุกท่านนะครับ สำหรับในบทความนี้นะครับ เรายังอยู่ในเรื่องของการเลือกใช้งานเทมเพลตอยู่นะครับสำหรับในครั้งก่อนเนี่ยเราได้แนะนำการเลือกใช้งานเทมเพลตสำเร็จรูปแบบมือใหม่ไปแล้วนะครับ มาครั้งนี้เนี่ยเราจะแนะนำการใช้งานเทมเพลตต้นแบบหรือว่า Mytemplate นะครับ จะเป็นลักษณะของตัวของอาชีพมากขึ้นนะครับอย่างที่ท่านเห็นในในคลิปณปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ที่ได้ไป ครั้งแรกนะครับ หลังจากที่เปิดเว็บไซต์นะครับ อันนี้คือจะเป็นลักษณะของ เทมเพลต แบบมืออาชีพ หรือว่าตัวต้นแบบนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูการเปลี่ยนเทมเพลตตัวนี้กันนะครับว่าว่ามันจะเข้าไป เปลี่ยนยังไงนะครับ หรือว่ามีตัวต้นแบบตัวไหนให้เลือกไหม ก็ให้ล็อกอินเข้าสู่ระบบ Webmaster ก่อนนะครับ โดยพิมพ์หลังช่องตรงช่อง address นะครับ หลังชื่อโดเมนให้ใส่ slash ด้วยตามด้วยเลขสอง สี่ตัวนะครับ จากนั้นกรอก password ลงไปครับ ที่ระบบส่งให้ทางอีเมลตอนท่านเปิดใช้งานแล้วระบบจะส่งไปให้นะครับ user password กรอกลงไปแล้ว enter ได้เลยนะครับ หรือ login ก็ได้ จากนั้นเมื่อเข้ามาสู่หน้าจัดการหรือว่าหน้าเริ่มต้นกับการพัฒนานะครับ ในหน้าให้คลิกไปที่เมนู หนึ่งจุดสามจุดสี่ นะครับ ตรงตั้งค่าเริ่มต้นเว็บไซต์โดยทั่วไป พยายามใช้เมนูบาร์ตัวนี้ให้ให้ให้บ่อยนะครับ เพราะว่าจะเป็นเมนูหลักในการใช้งานเกือบทุกครั้งนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ หนึ่งจุดสามจุดสี่ ให้ดูตรงข้อสองครับ เรื่องโหมดการทำงาน จะเห็นว่ามันสามารถเลือกได้อยู่สองโหมดนะครับ ระหว่างแบบมือใหม่กับแบบมืออาชีพนะครับ ถ้าเป็นลักษณะมืออาชีพเนี่ยจะเป็นตัวที่เรากำลังจะใช้งานณปัจจุบันนี้นะครับ เป็นลักษณะของเทมเพลตต้นแบบที่มีการดีไซน์เอาไว้ให้แล้วนะครับ ในแง่ดีของของตัวต้นแบบก็ตรงที่ว่ามีการดีไซน์ไว้มีความสวยงามในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าในครั้งแรก ๆ ก็อาจจะต้องศึกษาเรื่องการแก้ไขอยู่บ้างนะครับ จะแตกจะแตกต่างกับแบบมือใหม่นะครับ ที่การใช้งานจะจะใช้ง่ายกว่า เพราะเป็นลักษณะของตัวสำเร็จรูป ก็จะมีการกรอกตามช่องอะไรต่างๆ ที่เขา ได้ได้วางหรือได้ออกแบบเอาไว้นะครับ ฉะนั้น การจะเลือกใช้งานแบบใดแบบหนึ่งก็ขึ้นอยู่ความเหมาะสมของท่านนะครับ ว่าเริ่มต้นยังไม่มีพื้นฐานมากนะก็อาจจะใช้แบบมือใหม่ไปก่อน ส่วนในบทความนี้ก็ให้คลิกตรงนี้ครับ ให้เลือกเป็น Mytemplate จากนั้นบันทึกข้อมูลด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วลองกลับไปดูที่หน้าเว็บก็ได้นะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไง อันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมเพราะว่ามันก็คือเพราะตอนเริ่มต้นเว็บไซต์เนี่ยเราตั้งเป็นแบบมืออาชีพไปให้แล้ว แต่ที่ให้กลับมาดูหน้าแรกเพราะว่าท่านจะได้เห็นไอคอนการจัดการต่างๆนะครับ ให้คลิกไปที่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นลักษณะของรูปบ้านพื้นที่พัฒนาเว็บไซต์นะครับสำหรับเข้าไปเปลี่ยนภาพเปลี่ยนเทมเพลตที่เห็นเมื่อกี้นะครับ จากนั้นดูตรงข้อที่สามครับเรื่องเทมเพลต แล้วก็มาดูตรง สามจุดสอง ครับ สร้างเทมเพลตจากต้นแบบ นี่คือที่มีการดีไซน์เอาไว้ให้เบื้องต้นนะครับ สามารถเรียกใช้งานได้ตามกลุ่มที่ต้องการนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอื่นๆแล้วกัน จะลองเลือกเป็นตัวนี้เลยก็ได้นะครับ T General สี่ การเลือกใช้งานก็ง่ายครับ แค่คลิกไปบนภาพที่ต้องการภาพตัวอย่าง คลิกเข้าไปนะครับ นี่คือลักษณะของเทมเพลตต้นแบบนะครับ จะเห็นว่ามันเป็น หน้าดีไซน์เลยนะครับ มีเครื่องมือในการดีไซน์ต่างๆ ก็จะคล้าย Word บ้าง Excel บ้างตามตามแต่ที่เคยเห็นกันมานะครับ มีตารางเส้นต่างๆ เห็นไหมครับว่า จะมีแท็ก เบื้องต้นที่ใส่ไว้ให้เพื่อให้ระบบใช้งานได้สำหรับครั้งแรกเนี่ย ถ้าเลือกแบบได้แล้ว ส่วนสำคัญที่สุดก็คือดูตรงชื่อไฟล์นะครับ ช่องแรกเลย ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวที่ระบุว่า เทมเพลตที่เราจะใช้เนี่ยจะให้เป็นเทมเพลตหลัก คือเทมเพลตหลักก็คือ จะแสดงไปทุกๆหน้า ไม่ว่าจะเปิดหน้าเนื้อหาหน้าใดก็แล้วแต่นะครับ จะมีเทมเพลตตัวนี้เนี่ยไปประกบหน้าหน้านั้นทุกครั้ง จะต้องตั้งชื่อเป็น page template dot html เท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวบังคับนะครับ เป็นชื่อบังคับ page template แต่ถ้าเกิดหากว่าเราจะสร้างเทมเพลตหลายๆอันเนี่ย หลังจากคำว่า page template เราก็อาจจะต่อท้ายด้วยเครื่องหมายลบก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์นั้นๆ ต่อท้ายไปอีกสักหน่อยเพื่ออธิบายลงไป อาจจะตั้งเป็นด้วยขีด Monday อะไรแบบนี้นะครับสำหรับเทมเพลตที่ใช้กับวันจันทร์ตั้งชื่อตามวันไปเลย <laughs> ส่วนหัวข้อเรื่องก็ใช้อธิบายเทมเพลตนั้นนะครับว่า มันเป็นเทมเพลตที่ใช้กับ อะไรนะครับ เป็นตัวขยายความ ไม่ควรจะปล่อยไว้ให้ใส่ชื่อบทความแบบนี้นะครับ ควรจะใส่ข้อความกำกับไว้เสมอ จากนั้นก็บันทึกข้อมูลได้เลยนะครับ อันนี้ผมใส่ไว้ก่อนแล้วกัน เบื้องต้นบันทึกไปก่อนนะครับ เพื่อให้เห็นว่าหลังจากที่เราเลือกเทมเพลตต้นแบบแล้วเนี่ย หน้าเว็บเปลี่ยนไปแล้วหรือยัง จากนั้นคลิกไปที่ที่เมนู หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ ดูผลการพัฒนา เห็นไหมครับว่า หน้าเว็บเนี่ยเราจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ จากตัวต้นไม้เขียวๆ มีเก้าอี้อะไรเมื่อกี้เนี่ย ก็จะกลายเป็น เทมเพลตที่เราเลือกไปเมื่อสักครู่ ก็จะเห็นว่าการ ใช้งานเทมเพลตตัว แบบมืออาชีพเนี่ย หรือว่าตัวต้นแบบเนี่ย ก็จะใช้งาน ง่ายนะครับ เหมือนกันเพียงแต่ว่าการปรับแต่งเนี่ย จะต้องมีอาศัยการใช้งานมาแล้วระยะหนึ่ง อย่างที่ท่านเห็นในหน้าดีไซน์เนี่ย มันจะมีโค้ด มีข้อความต่างๆ มีตารางเส้นยึกยือยึกยืออะไรต่างๆเยอะแยะอยู่นะครับสำหรับการแก้ไขเทมเพลตอันนี้เนี่ย ถ้าอยู่บนหน้าเว็บไซต์ก็จะมีไอคอน แก้ไขเทมเพลตเหมือนกันนะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลย โอเค มาแล้วนะครับ ทีนี้มาดูการใช้เครื่องมือในหน้าดีไซน์หรือว่าการปรับแต่งเทมเพลตนี้นะครับ หลักๆที่ท่านจะต้องใช้ในการแก้ไขเทมเพลตนะครับ ก็คือ ตารางนะครับ ตารางคือตัวเส้นประที่มีการแบ่งเป็นส่วนต่างๆ แบ่งตำแหน่งภายในเว็บไซต์นะครับ จะเห็นว่าทุกอย่างจะถูกแบ่งด้วยตารางเป็นหลัก เบื้องต้นเนี่ยท่านยังไม่ ไม่อยากแก้ไขอะไรมากมายนะครับ ก็ จะเห็นว่าเขามีการใส่ข้อความไว้เบื้องต้นก่อน ท่านก็อาจจะเปลี่ยนข้อความจากตรงนี้เป็นเป็นจุดเริ่มต้นในครั้งแรกๆนะครับ เมื่อมีการใช้งานได้ระยะหนึ่งเริ่มคล่องกับพวกเครื่องมือการดีไซน์ต่างๆเนี่ย ท่านค่อยปรับแต่งพวกตารางพวกนี้ทีหลังได้ จะเห็นว่าบางตำแหน่งเนี่ย ที่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปิดปิดหัวท้ายแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นคำสั่งที่ดึงระบบสำเร็จรูปต่างๆ มาแสดงผลณยังตำแหน่งนั้นนะครับ ถ้าเห็นเป็นตัวสี่เหลี่ยมหัวท้ายแบบนี้เนี่ย แนะนำว่าไม่ควรลบนะครับ หรือหากท่านดูจากหน้าเว็บแล้วตำแหน่งนั้นไม่ต้องการเนี่ยก็ก็ค่อยไปลบแทนครับ อย่างตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของชื่อเว็บไซต์ หรืออันนี้เป็นชื่อของเมนูนะครับ แท็กพวกนี้ถ้าลบไปแล้วถ้าจะเอากลับมาใช้งานก็ ใช้งานได้จากตรงนี้นะครับ ที่เป็นช่อง เอ่อ เอช ที เอ็ม แอล และแท็กโมดูลต่างๆ ซึ่งในบทความหรือว่าในคู่มือของเราเนี่ยจะมีวิธีการใช้งานเครื่องมือดีไซน์พวกนี้เอาไว้ให้อยู่แล้วนะครับสำหรับเบื้องต้นเนี่ยผมจะแนะนำการเปลี่ยนหรือว่าข้อสังเกตในการใช้ ตัวเทมเพลตต้นแบบก่อนละกันนะครับ สิ่งสำคัญหากต้องการเปลี่ยนภาพ header นะครับ จะเห็นว่าเขามีการใส่ข้อความกำกับเอาไว้อยู่นะครับ ตรงช่องนี้นะครับ เห็นไหมครับว่านี่ให้คลิกขวาที่ช่องนี้เพื่อเปลี่ยนภาพ header แล้วก็เลือก style sheet ไอคอนสีเหลืองแล้วค่อย เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยก็คือค่อยลบข้อความนี้ออกไปนะครับ วิธีก็คือแบบนี้เลยครับ ข้อข้อความอยู่ช่องไหนท่านคลิกตรงนั้นเลยนะครับ ที่เขาบอกให้คลิกขวาอ่าคลิกก็ท่านก็คลิกเลยครับ ตรงช่องนี้ อ่าคลิกขวาอ่าโอเคนะครับ แล้วก็เลือก style sheet ปึ๊บเข้าไป จะเห็นว่าภาพพื้นหลังเนี่ย นี่คือภาพพื้นหลังเดิมนะครับ เวลาท่านเปลี่ยนเนี่ย ท่านก็แค่คลิกตรงไอคอนหลังช่อง ที่มีอยู่สอง สอง สองไอคอนนะครับ ไอคอนแรกเนี่ยที่เป็นเขียวๆก็คือ เลือกภาพจาก ที่ท่านอัปโหลดขึ้นไปเองนะครับ หรือว่าไอคอนตัวหลังเนี่ยสำหรับภาพจากส่วนกลางนะครับ ที่ที่เตรียมไว้ให้เบื้องต้น เพียงแค่ คลิกลงไปที่ไอคอนนะครับ ว่าท่านจะเลือกภาพที่อัปโหลดขึ้นไปเอง หรือว่า ไอคอนอันหลังเนี่ยเป็นภาพจากระบบ เท่านั้นนะครับ ก็จะเปลี่ยนรูปภาพที่เป็นภาพ header เดิมของเทมเพลตต้นแบบได้นะครับ ส่วนพวกช่องถัดอ่า repeat ก็คือเป็นการทำซ้ำของรูปภาพนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นภาพ header เขาจะตั้งเป็น no repeat นะครับ ก็คือแสดงตามขนาดภาพจริงเท่านั้นนะครับ ก็การตั้งค่าต่างๆ พวกนี้เนี่ยจะมีอยู่ในคู่มือเหมือนกันนะครับ ในเรื่องอการใช้งานไอคอน ซี เอส เอส นะครับ ก็จะมีตัวอย่างให้เห็นนะครับ ว่าแต่ละอันใช้ทำอะไรบ้างสำหรับเบื้องต้นเนี่ยการเปลี่ยน header ของเทมเพลตต้นแบบก็คือ เข้ามาเปลี่ยนที่นี่นะครับ ซี เอส เอส ก็คือพยายามดูตรงนี้นะครับเขาจะมีข้อความกำกับไว้ที่เทมเพลตแต่ละอันนะครับ ถ้าข้อความอยู่ตรงตำแหน่งไหนให้ให้ท่านทำตรงช่องนั้นเลยนะครับ อย่างนี้นี่คือให้คลิกขวาบนตรงช่องนี้ท่านก็คลิกขวาตามนะครับ แล้วก็เลือก อตามที่ข้อความนั้นกำหนดเอาไว้นะครับ ท่านก็จะสามารถเปลี่ยน ภาพ header ได้ภาพ header ก็คือตรงตัวนี้นะครับ หรือว่าหากจะสังเกตว่าภาพ header คือตำแหน่งไหนบางทีอาจจะไม่แน่ใจว่า เพราะว่าข้อความนี้อาจจะไม่ได้อยู่ด้านบนนี้ด้านล่างของภาพ header เสมอไปนะครับ ท่านสังเกตโดยทำตามขั้นตอนแบบที่เขากำหนดไว้นะครับ แล้วก็เลือกตรง Style Sheet เหมือนเดิม แล้วลองลบภาพ ยู อาร์ แอล ของภาพพื้นหลังนี้ออกไปนะครับ ลบไปเลยนะครับ แล้วก็กดโอเค ถ้าภาพส่วนไหนหายไปนั่นคือนั่นแหละครับ คือ head ตำแหน่ง header ที่ที่เราลบไปเมื่อกี้ ส่วนถัดไปที่สำคัญเลยก็คือในเรื่อง เทมเพลตต้นแบบนะครับ ก็คือคำสั่ง detail ตัวนี้นะครับ ห้ามลบเด็ดขาดนะครับ detail ตัวนี้เนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านลบไปแล้วเนี่ย เนื้อหาหรือว่าบทความต่างๆ จะตกไปแสดงอยู่ด้านล่างเทมเพลตทุกเสมอนะครับ เพราะว่าคำสั่งนี้เป็นเป็นตัวที่ระบุว่าบทความหรือเนื้อหาใด ๆ ก็ตามจะแสดงณตำแหน่งนี้ทุกครั้งนะครับ หากท่านย้ายคำนี้คำสั่งนี้ไปวางอยู่เหนือ header นะครับ มันก็จะแสดงบทความเหนือ ด้านบนของ header นะครับ ฉะนั้นเป็นส่วนที่สำคัญ แต่หากลบไปแล้วเนี่ย วิธีการเอากลับมาก็ไม่ยากครับ แค่ คลิกลงไปในตำแหน่งที่ต้องการจะแสดงเนื้อหาหรือบทความนะครับ แล้วก็เลือกตรงช่อง เอช ที เอ็ม แอล และ Tag Module ในนี้จะมีคำสั่งอยู่นะครับ นี่ครับตำแหน่งที่แสดงไฟล์เนื้อหาในเทมเพลต พอคลิกเลือกปุ๊บ ระบบก็จะใส่คำคำสั่งนี้มาให้นะครับ ทุกอย่างที่เป็นตัวเครื่องหมาย sharp sharp ปิดหัวท้ายเนี่ย ตัวนี้ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ เพราะมีมีคำสั่งที่อยู่ใน เอช ที เอ็ม แอล และ Tag Module เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญอีกอันนึงก็คือตัวเครดิตนะครับในการดีไซน์ตัวนี้แนะนำว่าไม่ควรจะลบนะครับ หากท่านไม่อยากให้แสดงเด่นชัดมากก็อาจจะปรับให้ให้เป็นตัวเล็กกว่านี้ หรือปรับให้สีกลืนเข้ากับพื้นหลังมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าไม่ควรจะลบเพราะว่า อ่าเป็นเป็นเครดิตของผู้ดีไซน์นะครับ น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับเลือกการเลือกใช้งานเทมเพลตต้นแบบหรือว่า อ่า Mytemplate นะครับ ที่เป็นดูมืออาชีพขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ในเบื้องต้นก็เพียงแค่ท่านไปกำหนดตรงเมนู หนึ่งจุดสามจุดสี่ เพื่อเลือกโหมดการใช้งานเป็น เทมเพลตมืออาชีพที่เป็น ลักษณะของ Mytemplate จากตัวต้นแบบนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ไปเลือกตัว จากเมนูที่สามนะครับ เมนู เทมเพลต แล้วก็ดูที่ตัวต้นแบบนะครับ ก็จะมีการแบ่งกลุ่มตามกลุ่มต่างๆ ก็เข้าไปเลือกการใช้งานจากในนี้นะครับ จากนั้นเขาก็จะพามาที่หน้าดีไซน์ของเทมเพลตนั้นๆ หากเป็นเทมเพลตหลักก็ดูสังเกตแค่ตรงตำแหน่งของชื่อไฟล์นะครับ ปกติแล้วเวลาเราเลือกเทมเพลตต้นแบบออกมาเนี่ยเขาจะตั้งชื่อไฟล์ให้เป็นเทมเพลตหลักเสมอ กรณีที่ท่านไม่ใช่ไม่ได้ใช้เป็นเทมเพลตหลักก็อาจจะตั้งชื่อต่อท้ายไปเป็นอย่าง นี่นะครับคำว่า page template เป็นข้อความบังคับนะครับเพื่อระบุให้โปรแกรมรู้ว่านี่คือไฟล์เทมเพลตจากนั้นอาจจะตั้งชื่อต่อท้ายเป็น เป็นชื่อไฟล์อาจตั้งเป็นนี่ก็ได้นะครับ Monday ผมตั้งเป็นไฟล์ของวันจันทร์เลยนะครับ ใช้กับตัว บทความอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้โทนของวันจันทร์ก็จะใช้เวลาเรียกใช้งานเนี่ย มันก็จะมีชื่อไฟล์เทมเพลตให้เราเลือกนะครับ จากนั้นบันทึกข้อมูลก็เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับการวิธีการเลือกใช้ เทมเพลตต้นแบบ หรือว่าการแก้ไขของ header ก่อนที่แนะนำไปเมื่อสักเมื่อกี้นะครับ